กระลุนกันทากันล่อครับอีกหนึ่งบ้าง อนุวังน้ำเมาบวกน้องมาอยู่อ่าเก้าสิบสามครับไหลสามวีอ่าลุนล่อเลย
มื้อนี้ก็มาอยู่กับสนามอาจารย์เรดาร์ทรงนะมาเหมือนกันว่าสิเป็นจังใดนะครับราคาก็อยู่
อาซุปเปอร์ฟาร์มกันรุ่น
อานุ่มพายุแปดสิบเก้าสิบครับกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวเด้อ
ที่ หกสิบเจ็ดสิบ เหมือนกันว่าสิไปจังใดก็เดินทางมาใกล้นะครับพ่อแม่พี่น้องเอาใจซอยหน่อยเด้อ ทีมงานทีมงานแต่ละผู้แต่ละคน
อ่ะพร้อมครับ หนุ่มวังน้ำเมาบวกน้องมาอยู่เก้าสิบสามครับไหลสามวิ
นะเบาได้เบาได้ครับของเพชรเชียงขวัญนี่ราคาที่เจ็ดสิบแปดสิบเพชรเชียงขวัญผู้ใดมาบ่มากกับสร้างหัวมันละผู้ใส่แมงไปเหมือนละซื้อนี่ ขึ้นได้ซื้อได้ก็ใช้เป็นรถมาบ้างหมื่นครับเป็นของครับ
ปุ๋ยไทยโมบายครับเก้าสิบห้าสิบห้าวิครับพร้อมขอทางเด้อ
เก้าสิบห้าลากถึงสามร้อยสิบห้าปีครับปุ๋ยไทยโมบายขอให้โชคดี หนึ่งสองสามปล่อยครับ รุ่นนี้ครับเตรียมไว้เด้อมีทานนะมีหางเตรียมไว้ไว้ทางชิงช่ำนะครับงานเสียต้นเสียหมดนี่ละชิงช่ำครับ
ฝากน้ำครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
อาลุนรอเลย
เทพบุตรพญาแลฝากน้ำแล้วนะครับจิ้มน้ำเข้าไปประมาณสองถึงสามเซน
ลาคือเปโรปอปากดบวกเพชรพยาธรครับเวลา
จำเข้าไปพี่น้อง
ร้อยเก้าสิบวินาที
จำมันเข้าไป
อาลุนกันรอเลย
ตัวนี้เป็นไฟกินครับ จำเข้าไป ทีนึงครับพี่น้อง ดึงสองสามถอดครับ
อีกหนึ่งบ้างครับรุ่นกันล่อไว้ปอวัชระห้าสิบหกสิบราคา
เฟื่องต่อ
รุ่นไว้ครับรุ่นไว้
จุ่มเฟื่องเข้าไป
จากซ้ายครับบังที่สองครับ
หมุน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 ค่อยๆจ้ำเข้าไป จ้ำพอไปสองที่สามที่ถอดครับ
สิงห์เมืองอาจบวกหนุ่มร้อยเอ็ดเจ็ดสิบแปดสิบครับราคา รุ่นรอเลย
อึ่งไข่เรื่องเหมือนนี่อยู่สิบสามบางเด้อ่บอกไว้ก่อนนะปฏิวัติมันคือยังบอกบอกให้รายงานให้ฟังเนี่ยอึ่งไข่มีอยู่สิบสามบาง
อาจากรองไฟมาเป็นเฟื่องนะพี่น้อง จ้ำหนึ่ง จ้ำสอง
ผู้ใดบ้านได้แจ้งซื้อกับฝากแจ้งมามันยังน้ำอยู่บ่หลายเด้ออึ่งไข่นี่ถือไปแล้วหาบัง
จ้ำสาม ตัวนี้หุกเปิดไทยในจักน้อยนะครับ
ถือไปแล้วหาบัง เรียบวุฒ
อ่ะ อีกหนึ่งบ้างครับซ้ายมือหางสีแดงอ่าแท็กซี่ศูนย์แปดบวกหนุ่มเอาผาด
ตัวนี้เป็นร่องไฟเด้อพี่น้อง
หกสิบห้าเจ็ดสิบห้าครับราคา เตะซ้ายมันบวกเดียวเอามาเห็นกินมันเนี่ย
ตัวนี้ร่องไฟครับ ขี้ตมเหนียว
อ่าบางจุดพร้อมก่อนครับคงจะเป็นแท็กซี่ศูนย์แปดครับ บวกนุ่มเอาผาดหกสิบห้าเจ็ดสิบห้าครับราคา
ขอให้โชคดีครับเป็นที่ทุกแต่ผมเอาผ่านครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
พอ
มาเจ็ดสิบห้าครับเป็นที่ศูนย์แปดตัวคุ้มเอาผาครับไปดิน
ตัวนี้เป็น
เกือบสุดท้ายนะ
ดินขึ้นเขานี่ละ
เฟืองครับ
ไอ้ยอดข้อก็เป็นที่จันจันเป็นไปพอดีนะครับ
น่ะเฟืองพี่น้อง
ครับ อ่าลุงล่อครับอีกหนึ่งบังกำลังแต่งเนื้อแต่งโต อ่านุ่มอีสานเหนือครับบวกจิรัญญา
ไปชนะ
อ่าจิรัชยาอ่าเก้าสิบเจ็ดเบอร์เดียวอ่าลุนกันล่อครับ
ในสายอึงไคละนุ่มอีสานเหนือนะครับในสายอึงไค
สามรอบเด้อพี่น้อง
สองดอก
สองรอบอ๋อตัวนี้ตัวนี้เปิดดากมันเนาะ
อืม
โอเค
โอเค
นะเป็นนมนมมาคือกันแล้วครับไปดินดินนมนมมาเด้อครับของครับแท็กซี่ศูนย์แปดบวก
เอา ใช้เลย
ใส่เด้
ต่อต่อ
หนุ่มเอาผาดนะครับดินแล้วรวบเลยเผาใหม่ก็บอดีวนเอาหัวเป็นตัวพิษวนกลุ่มกว้าง
ต่อ ต่อครับพ่อแม่พี่น้อง
ไปจากเพียงทั้งหัวครับ
แย่ต่อแล้วจังหวะนี้
หนุ่มเอาผาด มามาบ้างต่อไป
อ่ะขนาดสามนิ้วครับพ่อเยมนอ่าเจ็ดสิบเก้าสิบครับราคา
หัว
เอาทางยับออกจากหน่อยครับพอเยมอนครับฟังแต่ราคารถ
พอปะ
ครับ
เจ็ดสิบเก้าสิบไปสองร้อย
อ่าขอทางเด้อ
อย่าบอกเอาความปลอดภัยไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเป็นสนิทจริง ขอให้โชคดีครับพ่อเยมนครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
โอ้บางมื่นบ่เสียงนี่
โอ้ย ตายหน้าดีกว่าตายหลังครับสู่รู้ดันรู้เดียดครับ พ่อใหญ่มนพ่อใหญ่มน
ปัญหาหน่อยคือผมนี่บ่อยู่
ว่า รุนแรงมากๆเนาะ
บังไฟ
เอาละครับ
สไตล์สไตล์ผู้สาว
เมือนเนี่ยมันก็ต้องรุ่นนี้
เสียบต่อแล้วครับ
เสด็จ
แหละมันจังเสียวโตขึ้นได้พอมันบังไงนะครับ ถ้ามันเสียงอ่อนๆนิ่มๆคือจังของพี่ท่องพี่ท่องพี่ท่องมิแต่นิ่มๆนวลๆนี่
อ่ะ
รอดไปหัน
อ่าบังต่อไป อชลาจับสายล่อเด้อห้าสิบหกสิบครับราคา
หากลากนมๆมาอยู่ครับพ่อใหญ่มน
เอาเขาคือได้ห้าสิบหกสิบบ่จ้ะ
เพราะว่าบังเหย้าแล้ววะ
ช่วงนี้มาท่าลงในแน่ครับของ
บ่
เออ
หนุ่มเอาผาดบวกแท็กซี่ศูนย์แปดวันบังไฟเมือนกับบ่ไหลไปใส่
ไป
อ่าเจ็ดสิบแปดสิบสองครับจับสายล่อ
สาธุสาธุครับผมสาธุลูกสาหลานเด้อของไฟของไงขึ้นสูงลงซาซาทำเวลาได้หลาย
ไปดินหางหักอีกแล้วครับ
มาสู่
หนุ่มอีสานเหนือความจริงไปใส่หม
ชนะสู่ชัยชนะ สาธุ
ด
ไป
อันว่าอ่อนกับพ่อแมนส่งออกตัวที่เรียกดีอยู่ไปว่านั้นมันจันนะ
ไป
อ่าลุงถ่ายล่อครับอีกหนึ่งบังอันหนุ่มตะการเจ็ด
เสือกเสือก
เสียงได้เปล่า
สิบเบอร์เดียวครับในสาย
นี่
เป็นน้ำเขาเล็กบ่ถึงเลยเป็นได้เย็น
ใส่สไลด์บ่
สไลด์สไลด์ผสม
ลุงล่อครับลุงล่อ
ลงกับพอดี
ผสมได้เปล่า
เอา
เดี๋ยวผมสิถืออันนี้เอง
บนมนทั้งหัวมาดีแล้วครับของครับหนุ่มอีสานเหนือ
ครับ
ใส่ผ้านี่บ่
หาตัวหนักเป็นของครับหนุ่มอีสานเหนือบ่ไหวดอกเย็นไม่เยิน
เทพบุตรพญาแล
ครับผม
โอ้ท่านเห็นอยู่ครับพยากายพันธุ
สี่เลยครับ
หนึ่งอุบลหนึ่งอุบลนำอยู่ครับ
นมเราไทยใจให้ กับคมพญาแล
อันบรรยากาศเวลาทำนี่คันแม่นมามันบ่มีขีดฝ่ามันก็เบิ่งง่ายเด้
อย่างนะอีกที่ขออีกที่ว่าอย่างนะ
สั้นสั้น
สั้น
สั้นสูนะครับสั้นสู
ฟังแต่เสียงทาง
น้องโบห้าสิบหกสิบขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับน้องโบ
นี่บ่อันนี้บ่
ไปหลากหลายบ้านโพครับสองร้อยยี่สิบผ่าน
ได้
อ่าอ่าสิงห์เมืองอาครับจับสายล่อ เจ็ดสิบแปดสิบครับราคา
มันไปบอดีนี่แหละลำตัวมันก็ได้ ไปสีดินดินกับเขาคือกันแล้วครับของ โชคน้องโบครับบอไหวเด้อครับของ
ใจเย็นใจเย็น
คล่องคล่องคล่อง
นุ่มตะการบัวปักตากฝนครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวในสายอึ่งคาย
สวย
ลงลงมาอีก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  เออ
เดี๋ยวคนเด้อบางนี่มุดเมฆคือกันแล้วครับของ
โอเคสวยสวยสวย เออ
มีมีไอเอาเอาอันนี้ใบไม้บางๆใบไม้ให้ผมเนี่ย
หนุ่มลอยเอ็ดบวกสิงห์มังอาจมุดเมฆ
ไอปีกปีกมันให้ ปีกปลายปลายมันน้อย
นี่แล้วผมก็ว่าขับมันมามาย่ำอย่างเสียมันเลยบอกมันนะครับ
ๆขามกลมขามกลม ขามนอนกลม
อ่ะ นี่ เอานี่น้ำ เออ
แฟนคลับไหลบึ้มเลยเด้หนุ่มละเอียดบวกสิงห์มังอาจนี่สายสามร้อยสายพินเสียงแค้นขอช่วงนี้ครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ไป
เปิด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 ไปครับ
เขามีไห้ด้วยนี่
ครับเขาเมฆไปแล้วละสายพินเสียงแค้น
อ่า รุ่นกันทากันล่องเลยครับน้องกำปั้นเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าครับราคา
รุ่นไว้ครับในสายอื่นใครเดี๋ยวบังไฟหมื่นโพมาผมจิบไปให้น้องกำปั้น
อ่ารุ่นรอเลยครับอีกหนึ่งบ้างครับ
นุ่มตาการบอกปักตาฝนมาอยู่เด้อไป
ฮะ
มั่นใจเด่น
ทางควนบังไฟหมื่นที่ไหลไปนี่ละ
อะยัง เอาที่หรอ
อ่ารุ่นรอครับอีกหนึ่ง
ร้อยเก้าสิบผ่านไป
ว่ามันใจได้ยังไงเฮ้ย
อ่าสจเขียวครับบอกไอ้ดำลูกพ่อ
เอาหัวเด้อมาช่วงลางๆจากเอาหัววนเด้อ
สวยพอดีพอดีมีมีให้หนุนมีให้หนุน
แบ่งให้แบ่ง ที่มาหาก้อนขาวหัวตั้งๆนี่นะครับก้อนขาวที่ตั้งๆฉีดเฉลียงกัน
ต่อและติ
อึ่งใครจุดไปน้ำมั่งไปน้ำเด้ออึ่งใคร มันจังเลี้ยวนะครับมันยังบ่ได้หากันย่ำนั่นย่ำเมียบ้านกับเมียเลย มันพ่อออกพ่อโพละเด้อน้องกำปั้นนะครับ ในสายอึ่งใครพร้อม
อย่าหลงสายเด้อพี่
กี่ก่อนดิ
ถ้าเห็นแล้วก็ห้องบอกแน่เด้อไปเอาอยู่แล้วเพราะว่ามันซ่าครับอยากอยากปล่อยบางไม้ นี่เขาไอ้ชาติตัวเห็นก่อนเดี๋ยวผมมองไฟนี่เห็นก่อน
ทางใจอยู่ตรงรอบสอง ขี้รี่เลย
ยังบ่ท่านเห็นอยู่น้องกำปั้นนะ บวกกันชนะเพชร เอาโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วพอหายแล้วให้โผล่มาแล้วละ เบาได้เบาได้น้องกำปั้นบวกกันชนะเพชร
อ่าสจเขียวครับบวกอดำลูกพ่อเจ็ดสิบห้าแปดสิบห้า
ขอให้โชคดีสจเขียวบวกกระดำลูกพ่อครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ สจเขียวบวกกระดำลูกพ่อ
อ่า อ่าบังต่อไปครับ
ไอ้ที่ที่จำจำเด้อสจเขียวบวกกระดำลูกพ่อนะครับ
อ่านครเชียงขวัญครับเจ็ดสิบห้าแปดสิบจับสายรอ
นครเชียงขวัญครับเจ็ดสิบห้าแปดสิบราคา